สวัสดีกันยามเช้าครับ กับบรรยากาศฝนเพิ่งหยุดตก เช็ครถหน่อยครับมันทำไมมองๆอย่างงี้วะ เฮ้อ ไฟตาคือมองๆเลยวะ สวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X น้ำซิงครับผม ไฟตารถทำไมมันมองแท้วะ ต้องเอานั้นมาขัด น้ำยา ต้องเอาน้ำยามาขัดแล้ว ผมมีน้ำยาอยู่นะ เช็ครถหน่อยครับหลังจากไปรีแมปกับช่างโต้งมาใหม่ครับมาดูดิว่ามันจะมี อาการรั่วซึมตรงไหนไหม ท่อหลุดครับท่อเนี่ยท่อตัวล็อกมันอะหลุดยังไม่ได้ใส่เลย ไหนมาดูหน่อยซิว่ามีรั่วซึมตรงไหนไหม โอ้รถก็มอมมากเลยช่วงนี้ครับหน้าฝน วันนี้ก็ อาจจะไปหาโทหนึ่งสายๆครับ เพื่อเนื่องจากตอนเช้าเราต้องไปธุระ แป๊บหนึ่งครับ มาดูซิ ว่ามันมีรั่วซึมตรงไหนไหม กับเจ้า 2005 บ้าพลังเราครับ เช็คหน่อย รีแมปมาได้ประมาณ2วันแล้วครับ เนี่ยผมใช้น้ำยาที่ อันนั้นอะที่ฉีดอะเห็นไหม เอี่ยมเลยคราบน้ำมันคงได้ตรงใดอะ มันจะมีคราบน้ำมันเครื่องสีดำๆติดอยู่ผมล้างสองรอบ ดูไม่มีคราบน้ำมันเครื่องอะไรเอี่ยมเลย มาดูที่ปกติไหม เนี่ยตรงเนี้ย มันยังซึมอยู่นะแต่พี่เก่งบอกว่า ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยๆแต่มันก็หายเองเขาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวมันจะซึมหัว1หัว2หัว3ซึมหัว4ไม่เป็นไร มันจะน้ำมันมันจะซึมออกมาต้องเปลี่ยนซีลครับ วันนี้เราก็ตอนเช้าไปธุระก่อน เราค่อยไปหาทีมงานโทรหนึ่งครับน้องนนท์โทรมาเมื่อวานนี้บอกให้พาไปหาหมอ บอกว่าตอนเช้าพี่เอกไม่ว่างบอกว่าพี่ว่างตอนไหนก็ไปตอนนั้นแหละเขาว่าอย่างนั้น น้องนนท์จะไปหาหมอฟันมั้ง ไม่รู้ฟันน้องนนท์เป็นไร ไม่มีรั่วไม่มีซึมหลังจากรีแมปมาได้2วันแต่พุ่งกว่าเดิมครับ ไม่มีควันด้วย ควันนิดเดียวครับควันมันจะมีช่วงปลายๆนิดเดียว มีไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนนะครับ เฮ้ยอะไรวะ จัดรีแมปใหม่ครับ แต่ก็ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม อันเนี้ยผมเปลี่ยนอันนี้มาใหม่ 1,500 เอ้ย 1,200 ครับ ท่อ ไอดี เป็นท่อไอดี 1,200 ครับ ซื้อร้านประเสริฐ ถ้าแรกผมใส่เป็นแบบธรรมดาครับ มันแตกสองรอบไง เดิมๆมันจะมีลูกยางตรงนี้เนาะ ดำๆ มันดันลมมันดันแรง อยากใส่โบปากสีๆจังเลย ลองงบก่อนครับ จะจวดไหม เมื่อวานนี้ก็กลับมาค่ำครับ เมื่อวานครับ มัวแต่ไปติดสาวอยู่โทรหนึ่งครับ <laughs> หยอกหยอก นี่สายพานก็จะหมดอายุแล้วนี่ ต้องเปลี่ยนครับ นี่แหละ รถใช้งานทุกวันครับ ต้องเช็ค น็อตรัดนี่ขาดโต รัดหม้อแบตไหม มันน็อตขาดอ่ะ ต้องไปซื้อมาใส่แล้วครับ ต้องไปซื้อมาใส่ใหม่ อาการปกติครับ พุ่งกว่าเดิมครับ พุ่งกว่าเดิมเยอะเลยครับ กว่าอันเก่า อันนี้ช่างโต้งเขาเรียก 2,000 นะ ไปแก้ครับ ไปแก้ใหม่ ช่วงนี้วิว YouTube X น้อยมากครับ ไม่รู้เป็นไรครับ วิวตกก็เหมือนว่าขี้เกียจ ขี้เกียจยังไงไม่รู้ <laughs> หยอก ก็ไปถ่ายให้ FC ได้ดูเหมือนเดิมครับ แต่วิวน้อยมากครับ เดือนนี้ ตั้งแต่วันที่ 1 มาไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุอะไร น้ำยาฟรีปั๊มปกติครับ แต่ท่อนี้ดิ ตัวล็อกมันหลุดทำไงวะ จะเอาอะไรมุดใส่ได้วะ ว่าจะไม่ให้มันหลุดอ่ะ มันหลุดอยู่ประมาณช่วงนี้เลย ผมก้มลงไปดูอะ <coughs> เนี่ยมันจะหลุดอยู่ประมาณช่วงนี้แหละ ผมก้มลงไปดูเมื่อวาน มันหลุดออกจากตัวยึดมัน ที่มันเป็นลูกยางเก่า นี่ล้างรถได้แค่วันเดียวเปื้อนละ มอมเลย โอ้ เซ็ง หน้าฝน เมื่อวานนี้ข้างไหนวะ ที่ผมเบียดต้นยางเขา ที่ผมเบียดต้นยางเขาอะ ที่มัน เอ้ย ยางมันเข้าไปยัดไหนวะ ฝั่งไหน ฝั่งนี้แหละ ไหนวะ นี่มันยัดเข้าไปในร่องนี้แหละเมื่อวานเนี่ย ฝั่งนี้แหละ เนี่ยแม็กนี้มันลอกง่ายมากเลยนี่ ให้เขาทำสีให้ใหม่ มันมีร้านทำสีแม็กไหม แบบว่าทำวันเดียวเสร็จอย่างเงี้ย พ่นสีใหม่ เออ ฝั่งนี้แหละ นี่ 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 ผมกลัวจะแค่ออกได้ ล้มรัว เจอเมื่อวาน โอ้ ล้างรถวันเดียวก็มอมแล้ว เย็ดเป็ด เซ็งเลย ตอนนี้ตังค์ไม่มีครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยครับ ขาดไปแล้วน็อต โอ้ ลูกยางนี่ก็หลวม ตอนเช้าผมก็จะพาแม่ยายครับไปที่ ธ.ก.ส. ก่อนครับ เขาบอกว่าวันนี้โทรหนึ่งเทปูนนะ อุ้ย ขาดกำ โทรหนึ่งเทปูนครับ ก็เลยว่าตอนเช้าติดธุระ ก็ต้องไป ธ.ก.ส. เนี่ยผมเปลี่ยนปั๊มบนปั๊มล่างตอนที่ผมไปเปลี่ยนคลัตช์ทองแดงนะ ไม่รู้ปั๊มเดิมมันอุบิเหตุนิดหน่อย เครื่องใหม่กิ๊บ แรกมันมีคราบน้ำมันนะ ผมเอาน้ำยานั้นฉีดเลย ต้องถามช่างเก่งครับ ว่าเขาไปซื้อมาจากไหน ถ้าผมใช้หมดผมก็ไม่แน่ ผมจะอาจถามพี่เก่งว่าสั่งมาไว้ดีกว่า เวลาล้างรถล้างนี่เนาะ ในล้างในห้องเครื่องเขาฉีดแบบนี้สบายเลย คราบน้ำมงคราบน้ำมันนี่หลุดออกหมดอะ กำจัดคราบได้ดีมากเลยน้ำยาตัวนี้ นี่ผมก็ใช้แบต 145 แอมป์นะ ไว้เปิดเครื่องเสียงด้วย ได้มาโคตรถูกเลย อันเก่าไปเทิร์นนะ เพิ่มตังค์อีก 3,000 ได้แบตตัวนี้มา นี่เป็นแบต 3K ครับ ไป ก็พามาเช็ครถครับ ยามเช้าครับ ว่าไปรีแมปมาว่าจะมีอาการอะไรไหม จากช่างโต้งจัดให้ครับ จวดจ้าดแน่นอนครับ สับระเบิดนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ จวด เออ ผมต้องไปขัดตาไฟใหม่แล้ว ถ้ามีใครมีสูตรขัดตาไฟบอกผมได้นะครับ เม้นมาได้ แล้วใครมีน้ำยาก็ส่งมาให้ผมใช้ได้นะครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ